ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาเขียวขจี มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งชื่อว่า บ้านสันติสุข ชาวบ้านที่นี่ใช้ชีวิตเรียบง่าย ผูกพันกับวัดประจำหมู่บ้านที่ชื่อว่า วัดศรีสันติ วัดนี้เป็นศูนย์รวมจิตใจของทุกคน ไม่ว่าจะงานบุญ งานบวช หรือแม้แต่งานศพ ชาวบ้านจะมารวมตัวกันที่นี่เสมอ ในหมู่บ้านนี้มีชายวัยกลางคนชื่อสมพงษ์ เขาเป็นคนที่ทุกคนในหมู่บ้านยกย่องว่าเป็นคนดีของวัด สมพงษ์มักช่วยงานวัดทุกอย่าง ตั้งแต่กวาดลานวัด ถวายน้ำปานะให้พระ ไปจนถึงช่วยงานบุญใหญ่ประจำปี เขามักยิ้มแย้ม ทักทายทุกคนด้วยใบหน้าที่เปี่ยมด้วยความเมตตา ชาวบ้านจึงรักและไว้ใจเขามาก เจ้าอาวาสเองก็มองสมพงษ์เหมือนลูกศิษย์คนโปรด วันหนึ่ง เจ้าอาวาสเรียกสมพงษ์มาพบที่กุฏิด้วยสีหน้าที่เปี่ยมไปด้วยความหวัง เจ้าอาวาสบอกว่า วัดกำลังจะมีโครงการใหญ่ นั่นก็คือการสร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่ เพื่อให้เป็นสถานที่ประกอบพิธีและให้เด็กๆในหมู่บ้านมาเรียนธรรมะ งบประมาณทั้งหมดจากการบริจาคของญาติโยมที่ศรัทธา ซึ่งรวมแล้วเป็นเงินกว่า 200,000 บาท เจ้าอาวาสมอบหมายให้สมพงษ์เป็นผู้ดูแลทุกอย่าง ตั้งแต่ติดต่อช่าง ซื้อวัสดุ ไปจนถึงการจัดการเงินทั้งหมด สมพงษ์รับปากด้วยความเต็มใจ เขารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับความไว้วางใจจากเจ้าอาวาสและชาวบ้าน ในช่วงแรก เขาทำงานอย่างขยัน ขันแข็ง ไปติดต่อร้านค้า ต่อรองราคา และจดบันทึกทุกอย่างอย่างละเอียด ชาวบ้านที่เห็นต่างพากันชื่นชมว่า สมพงษ์นี่แหละ เหมาะสมที่สุดแล้ว ที่จะดูแลงานบุญใหญ่แบบนี้ แต่แล้วเมื่อเงินบริจาคเริ่มไหลเข้ามาเรื่อยๆ และสมพงษ์ต้องจัดการกับเงินก้อนโตที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อนในชีวิต ความโลภก็เริ่มคลืบคลานเข้ามาในใจของเขา วันหนึ่ง ขณะที่สมพงษ์ไปซื้ออิฐที่ร้านค้าในตัวเมือง อิฐราคา 1,000 ก้อน ราคาเต็มคือ 30,000 บาท แต่ถ้าจ่ายเงินสดตอนนี้ จะลดให้เหลือ 25,000 สมพงษ์ตกลงจ่ายเงินสดทันที แต่เมื่อถึงเวลากลับไปรายงานที่วัด เขากลับบอกเจ้าอาวาสว่า อิฐราคา 30,000 บาท ตามใบเสร็จที่เขาได้จัดฉากไว้ ส่วนต่าง 5,000 บาทนั้น เขาเก็บเข้ากระเป๋าตัวเอง ครั้งแรกที่ทำ สมพงษ์ก็รู้สึกใจเต้นแรง กลัวว่าใครจะจับได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ไม่มีใครสงสัย ไม่มีใครตรวจสอบ เขาเริ่มรู้สึกว่ามันง่ายกว่าที่คิด จาก 5,000 กลายเป็น 10,000 จาก 10,000 กลายเป็นหลายหมื่น สมพงษ์เริ่มเบิกเงินวัดไปมากกว่าราคาจริงในทุกๆการซื้อของ ไม่ว่าจะเป็นปูน กระเบื้อง หรือแม้แต่ค่าแรงช่าง เขาเรียกมันว่า เงินทอนวัด และบอกตัวเองว่ามันแค่ส่วนเล็กน้อย ไม่มีใครเดือดร้อนหรอก เงินที่ได้มาจากการโกง เริ่มเปลี่ยนชีวิตของสมพงษ์ เขาซื้อมอเตอร์ไซค์คันใหม่สีแดงสด ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ที่แพงที่สุดในร้าน และยังต่อเติมบ้านให้ใหญ่โตจนชาวบ้านเริ่มสงสัย แต่เมื่อใครถาม สมพงษ์ก็ยิ้มและบอกว่า ข้าได้เงินส่วนนี้จากญาติที่กรุงเทพส่งมาให้ไว้น่ะ ชาวบ้านก็พยักหน้า ไม่คิดอะไรมาก เพราะสมพงษ์คือคนดีของวัด จะมีอะไรไม่ชอบมาพากลได้อย่างไร แต่สิ่งที่สมพงษ์ไม่รู้คือ เงินทุกบาทที่ญาติโยมถวายนั้น ไม่ใช่แค่เงินธรรมดา มันคือเงินที่มาพร้อมกับศรัทธา ความหวัง และเจตนาที่บริสุทธิ์ และเงินเหล่านั้นมีเจ้ากรรมนายเวรคอยเฝ้าดูอยู่ คืนหนึ่ง หลังจากที่สมพงษ์นอนหลับไปด้วยความเหนื่อยล้า เขาฝันถึงชายชราในชุดผ้าขาวสะอาด ใบหน้าของชายชรานั้นนิ่งสงบ แต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว ชายชราพูดด้วยน้ำเสียงที่ดังก้องอยู่ในหัวใจของสมพงษ์ว่า เงินของวัดไม่ใช่ของใครที่จะมาแตะต้องได้ เงินทุกบาทที่เจ้าเอาไปล้วนมีเจ้ากรรมนายเวรจดบันทึกไว้ เจ้าจะต้องชดใช้ด้วยความทุกข์ทรมานที่เจ้าไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ สมพงษ์สะดุ้งตื่น มือไม้สั่นเทา หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอก เขาพยายามบอกตัวเองว่า มันก็แค่ความฝัน แต่ลึกๆในใจ เขารู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ไม่อาจอธิบายได้ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ชีวิตของสมพงษ์เริ่มเปลี่ยนไปในทางที่เลวร้ายลงเรื่อยๆ ครั้งแรกที่กรรมเริ่มทำงาน เกิดขึ้นเมื่อสมพงษ์ขับรถมอเตอร์ไซค์คันใหม่ของเขาไปในเมือง ระหว่างทาง เขาสูญเสียการควบคุมรถโดยไม่รู้สาเหตุ รถพุ่งชนต้นไม้ข้างทางอย่างแรง สมพงษ์รอดชีวิตมาได้ แต่รถคันใหม่ของเขาพังยับเยิน และตัวเขาเองต้องนอนโรงพยาบาลหลายสัปดาห์ เมื่อออกจากโรงพยาบาล สมพงษ์เริ่มมีอาการปวดหัวรุนแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน บางครั้ง ปวดจนเขาต้องนอนร้องครวญครางอยู่บนเตียง เขาไปหาหมอหลายแห่ง ทำการตรวจทุกอย่าง แต่หมอกลับบอกว่าไม่พบความผิดปกติ สมพงษ์เริ่มรู้สึกกลัว เพราะอาการปวดนี้เหมือนมีบางอย่างที่มองไม่เห็นกำลังบีบขมองของเขา ไม่นานจากนั้น บ้านที่สมพงษ์เพิ่งต่อเติมด้วยเงินวัดก็เกิดไฟไหม้ ไฟลุกท่วมอย่างรุนแรง ราวกับมีพลังบางอย่างเร่งให้มันรุนแรงขึ้น ชาวบ้านพยายามดับ แต่ก็สายเกินไป บ้านของสมพงษ์เหลือเพียงซาก สิ่งของมีค่าทั้งหมด รวมถึงเงินที่เขาเก็บซ่อนไว้ กลายเป็นเถ้าถ่าน แต่สิ่งที่เจ็บปวดยิ่งกว่าก็คือ ลูกชายของเขา เด็กหนุ่มที่เคยเป็นความหวังของครอบครัว เรียนเก่ง และเป็นที่รักของครู กลับเปลี่ยนไป เขาเริ่มคบเพื่อนไม่ดี และถูกจับได้ว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติด โรงเรียนตัดสินใจไล่เขาออก สมพงษ์ที่เคยภูมิใจในตัวลูก ต้องนั่งมองหน้าลูกด้วยความสิ้นหวัง โดยไม่รู้จะแก้ไขอย่างไร ชาวบ้านที่เคยยกย่องสมพงษ์เริ่มได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับเงินทอนวัด วัสดุที่ใช้สร้างศาลาการเปรียญนั้น คุณภาพต่ำกว่าที่ควรจะเป็น เมื่อเปรียบเทียบกับเงินที่ระดมมา คนที่เคยยิ้มให้เขา เริ่มมองเขาด้วยสายตาเย็นชา บางคนถึงขั้นเดินเลี่ยงเมื่อเจอหน้า สมพงษ์รู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งให้อยู่อย่างโดดเดี่ยว ในหมู่บ้านที่เขาเคยเป็นที่รัก สุดท้าย สมพงษ์ล้มป่วยหนัก เขานอนติดเตียงด้วยโรคที่ไม่มีหมอคนไหนอธิบายได้ ร่างกายของเขาอ่อนแอลงทุกวัน ครอบครัวแตกแยก ลูกชายหนีออกจากบ้าน ภรรยาทิ้งเขาไป สมพงษ์นอนอยู่ในบ้านที่เงียบสงัด มีเพียงความทรมานในใจที่ยังดังก้อง เขานึกถึงวันที่เขาเริ่มโกงเงินวัด และรู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้ง ถ้าฉันไม่โลภ ถ้าฉันคืนเงินให้วัดตั้งแต่แรก ชีวิตฉันคงไม่เป็นแบบนี้ สมพงษ์คร่ำครวญ ในคืนสุดท้ายของชีวิต สมพงษ์ฝันเห็นชายชราผ้าขาวอีกครั้ง คราวนี้ชายชราไม่พูดอะไร เพียงมองหน้าเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า สมพงษ์พยายามเอื้อมมือไปขอโทษ แต่ร่างของเขาหนักอึ้งราวกับถูกกดทับด้วยอะไรบางอย่าง เขาตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกหนาวเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง และในเช้าวันนั้น เขาก็จากไปอย่างเงียบๆ ท่ามกลางความเดียวดาย เงินของวัดไม่ใช่แค่เงิน มันคือศรัทธา ความหวัง และเจตนาที่บริสุทธิ์ของผู้ถวาย ใครที่คิดจะยักยอก หรือนำไปใช้ในทางที่ผิด กรรมจะตามทันไม่ช้าก็เร็ว ความโลภอาจทำให้สบายชั่วคราว แต่ความทุกข์ที่ตามมาจะหนักหนายิ่งกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ จงรักษาความซื่อสัตย์และอย่าคิดว่า บาปที่ทำในที่ลับ จะไม่มีใครเห็น